สวัสดีครับ FC ช่อง 2T HERO นะครับวันนี้ มาเจาะลึกกับเรื่องสเตอร์ครับ เนื่องจากรถจอดนานมาก แทบไม่ได้ขับนะครับ แมวมาเดินเล่นแหละ เดินไปเดินมา โชคดีของผมก็คือเบาะยังไม่ขาดครับถือว่าโชคดีอยู่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พูดถึงเรื่องสเตอร์เดิมของ KR กับ Victor ครับ สเตอร์เดิมจากโรงงาน สเตอร์หน้าเบอร์เท่าไหร่ สเตอร์หลังเบอร์เท่าไหร่ ก็คืออันนี้เราพูดถึงเรื่องสเตอร์สเต็ปเดิมนะครับ สำหรับเครื่องเดิมไม่ได้โมอะไรเลยนะครับ สเตอร์หน้า 15 ฟันครับ ส่วนสเตอร์หลังนั้น 42 ฟันครับ FC ครับ สามารถหาอัตราทดได้จากสเตอร์จำนวนฟันสเตอร์หลังเป็นตัวตั้ง แล้วก็จำนวนฟันของสเตอร์หน้าเป็นตัวหารครับ ได้อัตราทดประมาณ 2.8 นะครับ แล้วก็ทศนิยมอีกน่าจะ 4 ตำแหน่งนะลอง search อยู่ในตารางอัตราทดสเตอร์ได้ครับ สเตอร์เดิมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องเดิมนะครับ FC ก็ลองไปไล่กันดูนะครับสเตอร์ถ้าอยากลองไล่ก็คือ ก็ไล่จากสเตอร์เดิมนี่แหละครับไปนะเทคนิคสเตอร์ก็คือถ้าเราเพิ่มหน้า1ฟันนะครับ ก็จะมีอัตราทดประมาณเพิ่มหลังประมาณ 2-3 ฟันนะครับ เทคนิคการไล่สเตอร์นะครับ ไม่มีเทคนิคตายตัว ไม่มีเบอร์ตายตัว FC ต้องไปไล่เองนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆของ FC เอง น้ำหนัก สเต็ปเครื่อง การทำเครื่องนะครับ เทคนิคการไล่สเตอร์ เป็นศาสตร์และศิลป์ขั้นสูง ไม่มีค่าตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลมากกว่า การไล่สเตอร์ควรจะไล่สเตอร์หน้าก่อน เพราะว่าเป็นสเตอร์ราคาไม่แพงครับ จากนั้นเราก็จะมาไล่สเตอร์หลังครับ เทคนิคการไล่สเตอร์หลังก็ต้องลองไล่ดูตั้งแต่เบอร์ standard ถ้ารถไม่ไหลปลายนะครับ ให้ไล่สเตอร์ลงนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคอาจจะลงครั้งละเบอร์นะครับ บางครั้งอาจจะลงครั้งละเบอร์คู่นะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมัน เช่นสเตอร์เดิมเบอร์ 42 อาจจะไล่ลงเป็น 40 38 ตามลำดับอาจจะเป็น 36 34 แล้วแต่เทคนิค แล้วก็งบการซื้อสเตอร์ครับ อ้าวสรุปนะครับ การไล่สเตอร์เป็นศาสตร์ขั้นสูง ไม่มีถูก ไม่มีผิด ไม่มี fix ตายตัว ว่ารถแต่ละรุ่นต้องสเตอร์เบอร์นั้นเบอร์นี้ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคล การทำเครื่องและปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น FC ลองไล่ดูเพื่อหาจุดที่มันลงตัวแล้วขับแบบมีความสุข ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณไปแล้ว สวัสดีครับ